คิดว่าอยากให้นักเรียนที่จะสมัครเข้าเปต้า เอ็ม บี เอ เนี่ยรู้อะไรก่อนสมัครเข้ามา
อย่างแรกเลยว่าต้องรู้ก่อนว่า goal ของเราคืออะไรเพราะว่าเรียน
อืม
เอ็ม บี เอ เนี่ยหลักๆแล้วทุกคนจะมีประสบการณ์มาก่อนเนาะเพราะงั้นน่ะอาจารย์น่ะเขาก็จะดูว่า
ค่ะ
goal ของเรา mission ของเราที่จะเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
นอกจากนั้นเราก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะสามารถที่จะมาแชร์กับน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆในคลาสได้
ก็คือต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วยแหละ
ประสบการณ์มาแล้วใช่ครับ
เออ แล้วเราคิดว่าแบบว่าสิ่งที่ที่เราเตรียมตัวมาเนี่ย เราช่วยให้เรามาเรียนที่ปักกิ่งได้มากที่สุดคืออะไรเหรอคะ
น่าจะเป็น work experience แล้วมั้งครับในความ variety
อืม อ่า
คิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อย่างเช่นแบบเคยทำงานทางสายแบงก์มา
อ่า
เคยทำสายทางด้านเอเจนซี่มาแล้วก็ research มาอย่างเงี้ยครับมันก็หล่อหลอมทำให้เรารู้สึกว่าวิชาการทั้งหมด
อ่า อ่า
แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเพื่อนได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนครับ
อืมอืม อืม ค่ะ เรามาเรียน เอ็ม บี เอ เนี่ยจำเป็นต้องเป็นสายธุรกิจเข้ามาไหม
มันไม่จำเป็น เพราะว่ามีเพื่อนในคลาสหลายคนเหมือนกันที่มาจากอย่างบางคนเรียนสายกีฬามา
อืม
หรือบางคนเรียนเต้นมาอย่างเงี้ยครับเขาก็มาเรียนหรือเภสัชก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขึ้นอยู่กับว่า
อ่า เต้นมาก็มี โอโอเค
goal ของการเรียน เอ็ม บี เอ คืออะไรครับ
ค่ะอ่า